คุณคิดว่าประเทศไทยมีระบบไอรอนโดมยิงสกัดกั้นขีปนาวุธไหมครับ โอ้โห มึงก็กล้าถามนะคำถามนี้ โอ้โห my god <laughs> ขนาด F-35 รัฐบาลไทยเคยขอซื้ออเมริกาเขายังไม่ขายนะครับ เพราะว่าเขากลัวว่าเราจะไม่มีประสิทธิภาพในการดูแลนะครับ มีเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องบำรุงรักษานะครับโอ้โห ขนาดเครื่องบินรบพม่าบินเข้ามาเมืองไทย 15 นาทีเรายังงงเลยครับ ยืนงงในดงติ๊กต่องคือ <laughs> ขอโทษครับผมไม่ได้ว่ารัฐบาลไทยนะครับ แต่เป็นเรื่องจริงนะครับอย่าโกรธผมเลยนะครับผมพูดความจริง
Iron Dome คืออะไรนะครับ มันก็คือระบบป้องกันภัยทางอากาศนะครับที่ล้ำมากๆนะครับของอิสราเอลนะครับ Iron Dome ของอิสราเอลทำงานด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่คำนวณอย่างแม่นยำมากนะครับและหวังผลได้มากกว่า 97% เลยนะครับในการหยุดยั้งขีปนาวุธของข้าศึกนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าไอรอนโดมของอิสราเอลครอบคลุมพื้นที่เท่าไหร่นะครับลองจินตนาการถึงกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลรอบๆดูนะครับพวกนนทบุรีนะครับแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงอะไรอย่างนี้นะครับก็พื้นที่ประมาณนั้นนะครับถึงแม้อิสราเอลจะมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่สุดล้ำแค่ไหนนะครับแต่อิสราเอลก็ยังมีจุดอ่อนในเรื่องของหน่วยข่าวกรองครับที่ทำให้การป้องกันคราวนี้นะครับรู้สึกจะล่าช้านะครับทำให้โดนโจมตีตามจุดต่างๆนะครับความประสิทธิภาพความปลอดภัยเนี่ยลดลงเหลือแค่ 90% นะครับ อิสราเอลก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับที่ทำการสู้รบทางอากาศได้ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน F-35 นะครับ แล้วก็ระบบป้องกันไอรอนโดมเนี่ยแหละครับผมที่แม้แต่สหรัฐนะครับก็ยังต้องเข้ามาศึกษางานนะครับช่วยวางแผนระบบแล้วก็แลกกันนะครับระหว่าง ข่าวกรองนะครับกับระบบไอรอนโดมเนี่ยนะครับผม ข้อเสียอีกอย่างของไอรอนโดมนะครับก็คือการใช้งบประมาณที่สูงมากๆนะครับเห็นเขาว่าถึงระดับหมื่นล้านเลยนะครับท่านผู้ชมครับในการที่จะเซตระบบนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่ามันไฮเทคเหลือเกินนะครับแล้วก็ลูกขีปนาวุธที่ยิงสกัดลูกหนึ่งนะครับ ก็ราคาประมาณ 40,000 เหรียญเท่านั้นนะครับคำนวณเป็นค่าเงินไทยตอนนี้ก็ประมาณลูกละ 1.4 ล้านแค่นั้นเองนะครับโอ้โห ยิงทีกว่านักแข้งร่วงเหมือนกันนะครับ ข้อเสียอีกจุดหนึ่งนะครับแม้ว่ามันจะไฮเทคขนาดไหนนะครับแต่ว่ามันก็สามารถโดนขีปนาวุธทะลุทะลวงลงมาได้นะครับ หากกลุ่มฮามาสยิงทีละ 5,000 ลูกอย่างนี้นะครับผม ซึ่งตอนนี้ฮามาสก็เริ่มแล้วนะครับจุดบั้งไฟหลอกนะครับคือหมายความว่าบั้งไฟนั้นไม่มีหัวรบนะครับ ส่วนหัวรบจริงนะครับยิงหลุดเล็ดลอดลงมาที่อิสราเอลแล้วนะครับผม
ยังไงนะครับ ก็ขอตอบปัญหาไอ้เครื่องตัวเมื่อกี้นะครับ ก็คือเมืองไทยยังไม่มีนะครับไอรอนโดมนะครับ แล้วก็ยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีไอรอนโดมด้วยนะครับ เพราะว่าเพื่อนบ้านเราก็ยังน่ารักกันดีอยู่นะครับ แล้วเมืองไทยอย่างกว้างมึงจะซื้อไปทำไมไอ้บ้า โอ้โหเมืองไทยแม่งต้องทหารราบครับต้องทหารราบ แม่งโอ้โหหรือไม่ก็ปืนใหญ่อะครับโอ้โหไอรอนโดม มึงติดทั่วประเทศก็ชิบหาย โอ้ my god จะซื้อไอรอนโดมนะครับ ผมขอแนะนำว่าให้ซื้อเครื่องยนต์มาใส่เรือดำน้ำก่อนจะดีนะครับ โอ้ยดอก ขอโทษครับผมไม่ได้มีเจตนาจะว่าท่านนะครับ ล้อเล่นนะครับ เป็นมุกนะครับ ก็ ให้ตรงกับตาม นโยบายของ TikTok นะครับ ก็คือทำเนื้อหาที่มีความสนุกสนาน แล้วก็มีสาระนะครับ ก็อย่าโกรธเลยนะครับ ก็คือเมืองไทยเป็นเมืองที่ดีที่สุดแล้วนะครับจริงๆนะครับ ผมก็หยอกเล่นไปอย่างนั้นนะครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ผู้ที่ประสบ ภัยนะครับ ต้องลี้ภัยทางสงครามนะครับ ที่อิสราเอลทุกท่านด้วยนะครับ ก็ขอให้เจรจาสงบศึกได้โดยเร็วที่สุดนะครับ ผมทางนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ หากท่านชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดแชร์นะครับ แล้วก็กดคอมเมนต์ กดให้ครบเลยนะครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่ดีมีสาระ แล้วก็ปนเฮฮาแบบนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม ขอบคุณมากครับ